สวัสดีครับ ผมเด็กชายธนวัฒน์ เอกสุวรรณ ชื่อเล่นชื่อฟีนิกซ์ วันนี้จะมาประดิษฐ์จรวด
วันนี้ จาก
จาก ขวดน้ำพลาสติก จุดประสงค์คือเอาของที่เหลือใช้มาเป็นของเล่นวัสดุอุปกรณ์มีดังนี้
สาม
1 ขวดน้ำ 2 กระดาษลูกฟูก 3 กรรไกร 4 กาว 5 ดินสอ 6 คัตเตอร์ 7 เทปใส แล้วก็แก้ว สุดท้ายกระดาษสีและดาวเทียมสำหรับตกแต่ง ขั้นตอนการทำมีดังนี้ 1. วาดส่วนประกอบของจรวดได้ดังนี้ 2. นำขวดน้ำมาตกแต่ง ด้วยลายให้สวยงาม 3. นำชิ้นส่วนประกอบเป็นจรวดให้สวยงาม
อืม ถือจรวดถือจรวดเลย โชว์เลย
จบแล้วครับ ขอบคุณครับ